เรารู้นะคะว่าพวกคุณน่ะต่อสู้มาอย่างหนักและตั้งใจที่จะทำเพื่อมูลนิธิอย่างแท้จริง ผลงานของพวกคุณแต่ละคนเนี่ยนะคะมันดีเกินคาดจริงๆมันทำให้เราสัมผัสถึงความทุ่มเทที่พวกคุณใส่ใจลงมา จากนี้นะคะหนึ่งในพวกคุณจะเป็นผู้ชนะ ขอเวลาให้พวกเราตัดสินใจสักนิดหนึ่งว่าใครเหมาะสมที่จะเป็น MasterChef Celebrity ประเทศไทยคนต่อไปค่ะ
เราได้มาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราทำได้
กว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็ไม่ได้ผ่านอะไรมาง่ายๆมันทั้งหยาดเหงื่อและความทุ่มเท
แล้วเราได้มายืนอยู่สี่คนสุดท้ายใครชนะก็ได้เลยเราพร้อมยินดีกับเพื่อนทุกคน
เพราะว่าทุกคนเต็มที่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและทุกคนเก่งมากที่มาอยู่ตรงนี้
เป็กกี้ แป้ง บอม และอ๋อง ตอนนี้กำลังจะได้คำตอบแล้วว่าใครคือหนึ่งคนที่จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแชมป์ MasterChef Celebrity Thailand Season สาม
เป็กกี้ แป้ง บอม อ๋อง พวกคุณทั้งสี่คนก้าวเข้าสู่ MasterChef Kitchen ด้วยใจรักในการทำอาหาร พวกคุณทุ่มเทอย่างจริงจัง เพื่อที่จะนำเงินหนึ่งล้านบาทไปมอบให้กับมูลนิธิ ไม่เคยมีวันไหนเลยที่พวกคุณจะย่อท้อแล้วก็หันหลังกลับ เรามองเห็นถึงความเป็นนักสู้ในตัวของพวกคุณนะคะ และไม่ว่าผลในวันนี้จะออกมาเป็นยังไงก็ตาม เราอยากบอกว่าพวกคุณทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ย้อนเวลากลับไปได้อะจะทำได้ดีเท่านี้ไหมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำอะเพราะเราทำดีมากๆที่สุดความสามารถเราจริงๆอะ
ผู้ชนะมันมีแค่คนเดียวถึงใครจะไม่ใช่ผู้ชนะการที่คุณมายืนอยู่ตรงนี้มันคือเก่งที่สุดแล้ว
ต่อให้เราจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลอย่างน้อยวันนี้เราเป็นกระบอกเสียงที่จะพูดถึงมูลนิธิ
กระตุ้นจิตใจและทำให้เรามีสปิริตเป็นกำลังใจที่ที่ยิ่งใหญ่และงดงามมากๆนะคะ
ในวันนี้คือวันสำคัญของพวกคุณทั้งสี่คน และตามธรรมเนียมของ MasterChef ขอเชิญพวกคุณขึ้นมายืนบนเวทีนี้ครับ
ว้าวเราได้ขึ้นไปยืนแทนที่เชฟ
ขนลุกมากคือจะประกาศแล้วเหรอ
เราก็มีความหวังค่ะทุ่มเทขนาดนี้แล้วเป็นเราก็ดีนะเป็นเพื่อนก็ได้เราก็ยินดี
มันดูทรงพลังแล้วมันดูทรงเกียรติมากกับที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นมากๆ
ถึงแม้ว่าในวันนี้ตำแหน่ง MasterChef Celebrity ประเทศไทยจะมีได้แค่เพียงคนเดียวแต่ขอให้จดจำไว้ว่าพวกคุณคือคนดีที่พยายามทำดีเพื่อสังคม
หนึ่งในพวกคุณจะได้รับชัยชนะและเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท เพื่อมอบให้แก่มูลนิธิที่คุณเลือกไว้
และหนึ่งในพวกคุณจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ MasterChef Championship Belt
เห็น Championship Belt เนี่ยอยากได้
สีทองมันส่องประกายมันยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ก็อยากได้อยากมันก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วย
เป็นผู้ชนะจะไม่ใส่ที่เอวจะเอามาทำเป็นมงกุฎคาดที่หัว
และ MasterChef Celebrity ประเทศไทยคนต่อไป ก็คือ เป็กกี้ค่ะ
ยินดีกับเป็กกี้นะครับแล้วก็มูลนิธิโรงพยาบาลศรีธัญญาครับ ที่ได้รับเงินหนึ่งล้านบาทครับ
ภูมิใจในตัวเองและภูมิใจที่สามารถหาเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลศรีธัญญาได้ ขอบคุณตัวเองที่กล้ามาแล้ววันนี้เราทำได้ได้รับเข็มขัด MasterChef Celebrity Championship Belt นี่มันคือรางวัลการันตีค่ะว่านี่เป็นอีกหนึ่งสาขาอาชีพหนึ่ง ที่เป็กเองก็ทำได้เยี่ยมยอดค่ะ รายการนี้มันโหดแต่เราก็ผ่านมาได้เมื่อใดก็ตามที่จิตใจเราเข้มแข็ง ร่างกายเราขับเคลื่อนได้แน่นอนค่ะ
Haley Konya, H group.